ดอกแน่นมากเลยนะครับนี่คือบุญสัมพันธ์ที่เฮียดำมาเยี่ยมแล้วก็ เนาะด้วยความเป็นห่วงเลยบอกให้ไปใช้ชุดสร้างเครียด เพื่อจะพ่นกำกับให้ออกดอกและออกตามกันมานะครับเมื่อกี้ที่ไปเจอที่บ้านเฮียดำ วันนี้วันที่แปด มกราคมหกแปดตอนนี้เป็นหางแย้ก็อยู่หมดนะครับ ให้ระวังเพี้ยไฟ เออไม่มีครับไม่มีสะอาดดีต้องเคาะอย่างนี้แหละครับเคาะแล้วหาดอกขาวนั่นดู คุมดู แม่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ออกสะใจดีจังนะครับ ออกทุกยอดเลย อ่าชุด สร้างเครียดไปกี่หนครับ
ฉีดไปสองหนนะ
โอ้โหสองหนแล้วก็ไล่น้ำ
ฉีดสองหนต้องออกเลยเนี่ย
เออแล้วก็ปรับการให้น้ำให้ให้ถูกต้องขึ้น วงแคบให้ให้ให้วงแคบเพื่อจะกำกับปริมาณ รากและดอกโอ้โหสองหนใบดำปึ๊ดเลยฮะเพราะการที่ออกดอกได้ใบต้องเข้มเพื่อจับแสงได้ดีเพราะในชุดสร้างเครียดมันจะมีคันเอ็มที่เป็นแม็กแล้วก็มา แล้วก็แคลเซียมแต่ว่า
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ไม่เจ้าของบอกเพิ่งเห็นนะเนี่ยใช่ไหม
เพิ่งเห็นเจ้าของ
บอกเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้มา
เออ แล้วดอกเป็นไงสมบูรณ์ถูกใจไหม
ถูกใจเลย
ดอกใหญ่อาหารมันถึงเพราะในชุดสร้างเครียดก็คือชุดเพิ่มพลังงานสร้างดอกนั่นเองนะครับแต่ให้มันพักตัวได้ บานแล้วนี่เห็นไหมบานไว้ด้วยเพราะว่ามันสมบูรณ์ไงนะฮะสวยมากครับ สวนของใครครับเนี่ย
ปราโมทค่ะ
อ๋อคุณปราโมทที่ว่าตามเฮียดำไปตอนโน้นเนี่ย
ใช่ ที่บอกทำตามอาจารย์
อ่าจ้าจ้าเคยเจอผมอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็เลยจัดชุดสร้างดอกให้
มันเริ่มเป็นหางแย้แล้ว
โอ้หางแย่แล้วก็ติดหมดนั่นแหละ นะครับเพราะว่าเราคุมน้ำเป็นโมโนฟิเลตกระทุ้งดอก
นั่นมันติดติดเป็นปั้นเลยนะ
ทำตามตามคนที่สำเร็จก็ย่อมสำเร็จทำตามเฮียดำเนี่ยเนี่ยให้แกเป็นอาจารย์ไปเลยโอ้โหต้นต้นใหญ่ๆอย่างงี้แบกเป็นร้อยยังสบายเลย
ได้นะ
อ่าได้สิ
เราดูเลย
นะครับแต่ว่าเอาไว้สองร้อยก่อนนะแล้วค่อยแต่งซอยครับ ค่อยแต่งซอยถ้าไว้น้อยไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่มีแรงดึงมันจะแตกยอดเร็วแล้วก็ไม่ดึงอาหารมาแบ่งกัน ครับ ดูความสมบูรณ์ของดอกนะครับ เฮียประโมทนามกุลอะไรครับผม
พึ่งเมือง
พึ่งเมืองอยู่ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไร
เขาแก้วเขาแก้ว
เขาแก้วโอ้โหดอก
ตำบลเขาแก้ว
เท่าโปมือนะฮะดอกใหญ่มากแล้วก็ ยาวย้วยสวยมากไม่ได้พ่นสารใช่ไหม หรือหรือพ่นแล้วมันไม่ออกมันหลุดไปแล้ว มาเจอชุดดอกหอมไอ้มาชูชุดสร้างเครียดเลยออกพืบเลยสองครั้งเหลือเฟือเลยถึงปลายยอดเลยครับ